สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน วันนี้นะคะวิชาหน้าที่พลเมือง เราจะมาทบทวนเรื่องของพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ คือการพึ่งพาตนอดทนและพอเพียงนะคะ หลังจากที่เราทบทวนแล้วนะคะ นักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือให้พร้อมเลยนะคะ พระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานพระบรมราโชวาท แก่ชาวไทยทุกหมู่เหล่า เพื่อน้อมนำไปปฏิบัติ ความขยันหมั่นเพียรและความอดทน ก็เป็นหนึ่งในพระบรมราโชวาท และพระราชดำรัสที่พระองค์ได้พระราชทานให้ ในฐานะที่นักเรียนเป็นคนไทย ควรน้อมนำพระบรมราโชวาท และพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ให้ประสบความสำเร็จแก่ตนอย่างยั่งยืนนะคะ พระบรมราโชวาทในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้กล่าวถึงความขยัน คือ ความตั้งใจเพียรพยายามทำหน้าที่การงานอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ อดทน คือไม่ท้อถอยเมื่อพบอุปสรรค ความขยันและอดทนต้องปฏิบัติควบคู่กับการใช้สติปัญญา แก้ปัญหาจนเกิดผลงานสำเร็จตามความมุ่งหมายนะคะ เรามาดูที่แบบฝึกหัดหน้า 37 กันก่อนเลยนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ ลงในดวงดาวหน้าข้อความที่แสดงถึงความขยันหมั่นเพียรและความอดทนนะคะ ให้เด็กๆอ่านข้อความแต่ละข้อให้เข้าใจ แล้วขีดเครื่องหมายถูกลงในดวงดาวหน้าข้อความได้เลยนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 38 นะคะ ให้นักเรียนเขียนบทสนทนาที่แสดงถึงความขยัน ความอดทน แล้วตอบคำถามนะคะ สำหรับหน้านี้เดี๋ยวนักเรียนทำไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ บทสนทนาที่แสดงถึงความขยันและความอดทนนะคะ ตัวอย่างนะคะ บทสนทนานะคะก็คือ เราต้องขยันและตั้งใจเรียน เพื่อจะได้มีความรู้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติผลที่เกิดขึ้นก็คือ งานสำเร็จตามที่ตั้งใจนะคะ ถ้าเราไม่ปฏิบัตินะคะ ผลที่เกิดขึ้นก็คือ ไม่ประสบความสำเร็จในงานต่างๆนั่นเองนะคะ สำหรับกิจกรรมสรุปความเข้าใจที่คงทนนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในดวงดาว หน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องพระบรมราโชวาท เกี่ยวกับความขยันและความอดทนได้ถูกต้องนะคะ โดยมีข้อความ2ข้อความด้วยกันนะคะ ข้อความที่1นะคะ ถ้าใครเลือกข้อความที่1ให้ขีดเครื่องหมายถูกลงในดวงดาวได้เลยนะคะ ข้อความที่1ก็คือ ความขยันอดทนจะทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ถ้าใครเลือกดวงดาวที่2นะคะ ก็สามารถขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ลงในข้อความที่2ได้เลยนะคะ นั่นก็คือ ความขยันอดทนจะทำให้ชีวิตขาดความสุขนะคะ ให้นักเรียนอ่าน2ข้อความนี้ให้เข้าใจ แล้วเลือกทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความนะคะ ที่นักเรียนคิดว่าเป็นการสรุปความรู้เรื่องความขยันและความอดทนได้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูให้นักเรียนตั้งใจทำงานนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ